เขาเนี่ยคำว่าเขาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาคือใครดูไปเลย ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ เห็นค่อนข้างชัดเลยว่าเป็นรอยสนิมขึ้นมานะครับ ก็คือ เต็มเต็มสวัสดีครับพวกผมครับบดรถบ้านๆนะครับรายการที่มารีวิวรถแล้วก็ทำรถกันแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่อากาศดีๆ สบายๆยามเย็นนะครับ ผมไม่ได้วิ่งไรเดอร์นะครับ เลยจะมาทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ นี่คือเรื่องมีของเรื่องมีอยู่ว่ามีคนบอกมาว่าไอ้เขาเนี่ยคำว่าเขาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาคือใครเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าให้เอาเจ้า GPX drone เนี่ยลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับ มันจะทำให้การขับขี่ดีขึ้น คือประโยชน์ของหัวเทียนเนี่ยคืออะไร เรื่องการจุดระเบิดนะครับ แล้วก็เรื่องการจ่ายไฟให้เสถียร อย่างเช่นเหมือนการบิดเนี่ยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไฟมันก็จะจุดระเบิดใช่ไหมครับ มันก็จะดีขึ้นเสถียรขึ้น ทีนี้เนี่ยไอ้เขาเนี่ยที่เขาบอกว่ามันดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นแค่ความรู้สึก หรือว่ามันดีขึ้นจริง มันเป็นการอัปเกรดให้ในส่วนของหัวเทียนจริง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปลี่ยนแล้วก็ลองขับขี่ดูนะครับ แต่ว่ามันก็คงต้องทดลองดูสักระยะหนึ่งเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนมโนว่าเปลี่ยนแล้วรถดีขึ้นว่ะรถแรงขึ้นว่ะเฮ้ยมันไม่ใช่ เราต้องลองใช้งานจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกคำตอบอีกทีว่ามันดีหรือไม่ดีสำหรับหัวเทียนที่ผมใช้นี้นะครับก็ยี่ห้อ Brisk นะครับดูไปเลย ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ จัดมานะครับเมื่อวันที่ 9.9 นะครับวันทำลายเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับ ก็จัดมาด้วยราคา 180 บาทนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ 180 บาท แต่ราคาเต็มอ่ะที่ผมเห็นน่ะเขาบอกว่า 399 เลยนะยี่ห้อนี้ผมก็ไม่รู้หัวเทียนอะไรแพงขนาดนี้นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะของดีนะ เพราะเขาบอก made in Europe เลยนะครับแหมยังไงก็ตามนะครับ ไม่รู้แหละ วันนี้ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดูเลยแล้วกัน เริ่มจากอะไรดี เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเลยครับ ไปเปลี่ยนกัน ก็เริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็เดี๋ยวมาถอดน็อต4ตัวก่อนเพื่อยก U-box ออกนะครับ ของสัมภาระที่อยู่ใต้ U-box ก็ถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะครับ ถ้าไม่การลำบากมากน็อต4ตัวนะครับ เริ่มเลยใช้ตัว T เบอร์ 10 นะครับ ครับอีก2ตัวนะครับจะอยู่ใน U-box นะครับเราก็มาไขนะครับ ก็เอาน็อตเก็บไว้ในนี้นะครับ จะได้ไม่หายไปไหนนะครับก็นี่ก็โยนไปเลย นี่ ก็ ปึ๊บยกอ๋อที่สำคัญฝาน้ำมันครับ นี่ ถอดออกก่อนนะครับแล้วค่อยปิดกลับไปใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับสบายๆยกขึ้นมาแล้ว เห็นแล้ว นี่นะครับ ก็เดี๋ยวยกไปเก็บก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ยก U-box ออกมานะครับก็นี่นะครับเป็นสภาพของใต้เบาะนะครับนี่ก็สกปรกนิดนึงนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าที่ควรนะครับเปิดมาเนี่ยเห็นเลยกันหลักๆเลยอย่างแรกเลยเนี่ยแล้วตัวนี้ก็คือคอ ID นะครับอนาคตก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับแต่ไม่รู้จะมีใครทำหรือเปล่านะครับเพราะเขาบอกว่าอะไรรีดม้ารีดม้านะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหัวฉีดเนาะส่วนเรื่องท่อก็ คงตามสภาพที่ GPX ให้มาครับแต่คิดว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะมาเก็บงานเองนิดๆหน่อยๆครับเพราะพวกสายไฟอะไรมันบางจุดนะครับมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยตามความรู้สึกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับพระเอกของเราเลยคือเจ้าหัวเทียนนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นชุด ปลั๊กหัวเทียนนะครับก็ ทำการดึงออกมาอย่างนี้นะครับตรงๆเลยครับง่ายๆนะครับเบาๆสบายๆนี่นะครับ ก็เอาลงไปก่อนหัวเทียนจะถูกซ่อนอยู่ด้านข้างของตัวเสื้อของเครื่องลูกสูบนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นทีนี้เนี่ยวิธีการทำก็คือเราจะเอาบล็อกเนี่ยสวมเข้าไปตรงบริเวณหัวเทียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้เครื่องมือช่วยขันออกมานะครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือกัน เริ่มจากใช้บล็อกเบอร์16นะครับใส่ เข้าไป แล้วก็แกะนะครับเหมือนเดิม นี่ครับไข นี่ก็หัวเทียนเดิมนะครับให้มาเป็นของ ngk นะครับนี่เบอร์อันนี้ก็คือเบอร์หัวเทียนเดิมๆนะครับ หัวเทียนนะครับใช้มาประมาณ 2,600 โลแล้วนะครับนี่ ก็ดูที่หัวนะครับก็ยังสามารถเก็บไว้ใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าหัวก็ยังไม่สึกอะไรนะครับก็ดูจากร่องนะครับนี่ยังไม่จมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะหยิบเจ้าตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับ อย่าลืมถอดอันนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับใส่เข้าไปที่จุดเดิมของหัวเทียนนะครับอย่าไปใส่ผิดจุดนะครับ ด้วยพื้นที่ที่แบบมันค่อนข้างแคบนะครับทำงานก็ระวังนิดนึงครับคือ เรื่องที่ต้องระวังเนี่ยเรื่องเกลียวระวังอย่าให้ปีนนะครับถ้ารู้สึกว่าใส่เข้าไปนิดนึงแล้วมันขืนเนี่ยรีบเอาออกมาจัดเกลียวใหม่แล้วก็วางใส่เข้าไปให้มันตามร่องนะครับเพราะว่าถ้าปีนเกลียวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับอันตรายมากนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ผมก็จะ เอาบล็อกกดเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวล็อกให้ตึงมือเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับปลั๊กหัวเทียนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค เช็คดูนะครับให้แน่นด้วยนะครับเรียบร้อย ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับเป็นไงบ้าง รอดหรือเปล่า
Wow!
ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ โอ้โห ก็โอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าเปลี่ยนหัวเทียนง่ายๆเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องทดลองใช้ก่อนอะเอางี้แล้วกันคือผมก็จะไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยหัวเทียนมันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะแต่ว่าผมต้องขอลองใช้ดูก่อนแล้วมันจับจากความรู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วอะเรื่องการออกตัวจังหวะความต่อเนื่องในการส่งคันเร่งเนี่ยมันดีขนาดไหนก็เดี๋ยวจะหาคำตอบมาแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับบทสรุปของการเปลี่ยนเจ้าหัวเทียน Brisk ไปดูนะครับเดี๋ยวก็ผมขอเก็บอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันอ๋อก่อนปิดเจ้าตัว U-box มีของแถมให้นิดนึงครับตากล้องช่วยดูหน่อยครับ นี่ครับรถประมาณเข้าเดือนที่2เนาะ สิ่งที่ผมอยากให้เห็นเดี๋ยวผมเช็ดเลย นี่ครับ ก็ตามการใช้งานนะเพราะว่ารถวิ่งไรเดอร์ก็ประมาณนี้ครับ เราจะเห็นนะครับตามจุด arc ต่างๆนะครับจะมีนี่ครับรอยถลอกของคราบสนิมนะครับเริ่มเกิดขึ้นแล้ว คือเนี่ยครับมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับจุดตรงนี้เลยครับ เห็นค่อนข้างชัดเลยนี่เห็นไหมครับว่าเป็นรอยสนิมขึ้นมานะครับ ก็คืออาจจะเรื่องการเก็บสีแล้วก็เรื่องการอาร์คไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการเชื่อมนะครับซึ่งผมว่ามันเร็วไปใช่ไหมตากล้องว่าไง ว่ามันเร็วไปไหม ก็ดูโดยทั่วไปนะครับแล้วก็นี่นะครับเนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับก็พวกตามรอยเชื่อมต่างๆนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ว่าจะติจะอะไรนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า ช้ากว่านี้หน่อยก็จะดีนะครับเรื่องสนิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเปลี่ยนหัวเทียนเจ้า GPX Drone นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Iridium หรือเป็นแบบธรรมดาว่าเป็นการอัปเกรดต่างๆนะครับซึ่งเกี่ยวกับหัวเทียนสามารถมาแชร์ข้อมูลนะครับมาคอมเมนต์ใต้ล่างกันได้นะครับหรือว่าสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ซื้ออะไรยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ทิ้งไว้ได้นะครับเพื่อเป็นการแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาเนี่ยจะได้เข้ามาอ่านนะครับมาดูเอาทดลองไปเปลี่ยนกันดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรากำลังจะทำการไลฟ์นะครับอยากให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยดูช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเหมือนมานั่งคุยกันดีกว่านะครับมาเป็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็น community เล็กๆกันนะครับเผื่อว่าจะได้ทำให้เจ้า GPX Drone เนี่ยเป็นที่ใช้งานได้ถูกตาโดนใจกับใครหลายๆคนนะครับและจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้รถนะครับเพราะว่ามีหลายทั้งคอมเมนต์ที่ดีกับรถแล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่ดีกับรถเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้มีการรับสปอนเซอร์มาจาก GPX แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าแค่อยากสร้างเป็น community เล็กๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ GPX นะครับเพราะว่าคนทุกวัยที่ใช้ครับเขาก็ต้องมีคำถามต่างๆมากมายกับรถยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานรถบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ